สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูอยากกินหมูชะมวง ของขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรีค่ะ สูตรนี้เนี่ยเป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์จากใบชะมวงเลยนะคะ ได้รสเปรี้ยวจากธรรมชาติทานคู่กับหมูสามชั้นที่เคี่ยวจนนุ่มอร่อยฟินมากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการเตรียมหมูกันก่อนนะ เดี๋ยวจะหั่นสันคอหมูให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ สันคอหมูมีมันแทรกมาแบบฉ่ำๆเลยค่ะ หั่นเตรียมไว้ก่อนนะคะ ต่อด้วยหมูสามชั้นค่ะ เด้งๆนุ่มๆเลย หั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ เล็กใหญ่ตามชอบได้เลยนะคะทุกคน ต่อด้วยการตำเครื่องแกงค่ะ เริ่มจากพริกแห้ง ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาตำจะได้ไม่กระเด็นค่ะ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ซอย ข่าซอย กระเทียม หอมแดง จากนั้นก็โขลกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ให้พอหยาบนะคะทุกคน ปิดท้ายด้วยกะปิ โขลกรวมกันอีกรอบ เตรียมของเรียบร้อยก็มาลงมือทำหมูชะมวงกันต่อได้เลยค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยพริกแกงที่เราโขลกเอาไว้ค่ะ เปิดเตาใช้ไฟอ่อน ผัดให้พริกแกงของเราส่งกลิ่นหอมเลยนะ จากนั้นตามด้วยสันคอหมูกับสามชั้นที่เราหั่นเอาไว้ค่ะ ผัดให้พริกแกงกับหมูของเราเข้ากัน ตามด้วยน้ำล้างครก เดี๋ยวจะใส่ให้พอขลุกขลิกนะคะทุกคน ผัดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นตั้งให้เดือดประมาณ10 นาที ให้หมูของเราเริ่มสุกค่ะ แล้วเดี๋ยวจะปรุงรสด้วย น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก3ช้อนโต๊ะ แล้วก็เคี่ยวอีกประมาณ10 นาที ตามด้วยพระเอกของเราค่ะ ใบชะมวง ฉีกใส่ลงไปได้เลยนะคะ ใบชะมวงมีรสเปรี้ยว เพิ่มความอร่อยให้กับอาหารของเรา สรรพคุณมากมายเลยค่ะ ช่วยย่อยอาหาร แก้ท้องผูก ช่วยลดระดับน้ำตาลแล้วก็ไขมันในเลือดได้ดีเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวอีกประมาณ10 นาที เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะทุกคน เมนูหมูชะมวง อาหารเมืองจันทร์ที่อร่อยฟินค่ะ รสเปรี้ยวหวานเค็มสูตรนี้เข้มข้นอร่อยเวอร์ ทานกับข้าวสวยก็คือดีมาก จดสูตรไว้ทำตามกันดูนะคะทุกคน ทำขายก็สร้างรายได้ได้เยอะเลยค่ะ อย่าลืมแชร์สูตรแล้วก็บอกต่อความอร่อยกลมกล่อมนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ